บึ๊บโอ้โห โอ้ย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 โอเคทุกคนหลังจากที่เราทำต้น honeysuckle มาอย่างยาวนานใช้ระยะเวลาเป็น week เนี่ยก็ได้เวลาที่เราจะต้องรับผลผลิตแล้วล่ะครับซึ่งวันนี้ผมจะมาปั๊มเงินใน Grow a Garden นั่นเอง ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราได้เข้ามาในเซิร์ฟเวอร์ของ Mr. Duck แล้วเป็นที่เรียบร้อย ตอนนี้ต้องอัปเดตกันหน่อยนะครับว่าราคาอยู่ที่ 27 trillion นะครับ buff ที่ติดก็ตามนี้เลย มี buff อันใหม่ด้วยเพิ่งอัปเดตล่าสุด ตัวซอมบี้ตัวขวาสุดเขียวๆเนี่ยนะครับซึ่งมันคูณถึง 75 เลยนะทำให้ราคาตอนนี้เนี่ยมันพุ่งไปถึง 27 T นั่นเอง ดังนั้นผมจะทำการปล่อย raccoon แล้วนะครับเพื่อไปสร้างรายได้นั่นเองตอนนี้ผมก็มี raccoon ทั้งหมด 8 ตัวนะครับ ก่อนอื่นเลยโหนกกีวีแม่งแบบลดเวลไข่โหดมากอะโอเค ก็เก็บนกกีวีก่อน แล้วจากนั้นก็ทำการเอาเจ้า raccoon ลงไป เดี๋ยวนะผมจะลงให้มันเวลาใกล้เคียงกันให้หมดเลย1 raccoon 2 raccoon 3 raccoon 4 raccoon 5 raccoon 6 raccoon 7 raccoon และ8 raccoon และตอนนี้ raccoon ก็เต็มฟาร์มของเราเลยครับว้า ซึ่งดูจาก cooldown ของแต่ละตัวอยู่ราวๆ14 นาทีนะครับ ซึ่งเดี๋ยวน้องๆเนี่ยก็จะทำการมุ่งหน้าตรงไปฟาร์มด้านหน้าของเรานั่นเอง และฟาร์มนี้ต้องบอกว่าทั้งฟาร์มเนี่ยก็มีอยู่ต้นเดียว ดังนั้นเนี่ยก็ไม่ต้องถามนะครับว่าน้องๆ raccoon ของเราเนี่ยจะมา ก๊อปปี้ต้นไหนหรือว่ามาดูต้นไหนก็จะเป็นต้นนี้อย่างแน่นอนครับ แต่ในความสามารถของเจ้า raccoon เนี่ยนะครับมันจะไม่ได้ราคาเต็มของต้นนั้นนะคิดว่าน่าจะ1ใน3หรือ1ใน4ไม่มั่นใจ เดี๋ยวก็ต้องพอเราได้แล้วเราก็ลองไปเช็คกันดูว่า ราคาเนี่ยมันตกลงจาก 27 T เนี่ยไปเหลือเท่าไหร่อ่ะฮะแล้วเราก็มาคำนวณกันคร่าวๆว่าถ้าปล่อยไว้อย่างนี้เนี่ย1วันเนี่ยเราจะได้เงินเท่าไหร่นะครับซึ่งเราไม่จำเป็นต้องอยู่ตลอดจนครบ1วันแค่ลองอยู่แค่15นาทีแล้วเอาไปคูณดูก็รู้แล้วครับว่าผลประกอบการของเราเนี่ยถ้าทิ้งเอาไว้ในเซิร์ฟเวอร์นี้เนี่ยเราจะร่ำรวยแค่ไหนนี่ยังไม่พูดถึงเลยนะครับว่าถ้าเรามีหัวเชื้อที่แพงกว่านี้หรือต้น honeysuckle ที่แบบใหญ่กว่านี้นะครับและติด buff เยอะกว่านี้เนี่ยน่าจะแบบเร็วกว่านี้อีกนะครับถ้าได้แบบดอกสัก 3,000 โล 5,000 โล หรือว่า 10,000 โลเนี่ยผมบอกเลยว่าผลเดียวเนี่ยเป็น100 trillion แต่ณตอนนี้ครับก็ทำได้เต็มที่แค่นี้ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าตอนน้อง raccoon ออกล่าเนี่ยจะเป็นยังไงนะ และตอนนี้นะครับดูเหมือนว่าจะมีตู้มาใหม่แล้วนะครับสามารถอัปเกรดได้ตรงนี้โดยการนำพืชพันธุ์นะครับที่ได้มาจากตัวแพ็คตรงนี้ หรือว่าจะเป็น bone blossom อันนี้ก็ได้นะครับมาส่งนะครับตามน้ำหนักที่มัน request ก็จะทำการอัปเกรดตู้นั้นเนี่ยให้เป็นแบบนี้นะครับและเมื่ออัปเกรดเลเวลสูงสุดแล้วเนี่ย ก็จะสามารถ craft ไข่ได้แบบนี้ครับโดยใช้แค่ไข่ขาวกับ bone blossom ปั๊มได้ยาวๆเลยไข่ที่สูงกว่าก็ใช้เป็นตัวไข่ dinosaur egg กับ bone blossom เหมือนกัน ตอนนี้ผมได้ลงต้น Bone Blossom เป็นที่เรียบร้อยนะครับ กว่าจะโตเนี่ยก็ใช้เวลาหลายเลย ซึ่งผมเองก็ไม่ค่อยได้ซื้อฝักบัวเท่าไหร่ก็เลยปล่อยให้มันโตตามมีตามเกิดไปก่อนนะตอนนี้นะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็น Hornet Dino Room นะครับ ซึ่งผมเห็นคนทำได้ใหญ่มากๆ แต่ตอนนี้น่าจะแก้ไปแล้ว ไม่น่าจะใหญ่มากได้ขนาดนั้นณตอนนี้ก็ทำอะไรเยอะไม่ได้นะครับ ก็ต้องรอ skill ของเจ้าแรคคูเนี่ยมัน cooldown นะ ซึ่งตัวที่จะได้ไปก่อนเพื่อนเลยก็คือเวล 41 นะครับ ในอีก 9 นาทีนั่นเอง จริงๆ ตัวเราก็ไม่ได้มีเงินเยอะนะครับทุกคนซึ่งมีแค่ 38B เองสำหรับตัวละครหลักของเรานะ ก็คือด็อกกี้ยาย่าดังนั้นเนี่ยเงินที่ผมได้มาผมก็อยากจะเอามาอัปเกรดตรงนี้นะ ซึ่งยังอัพไม่ตัดเลยครับสำหรับ cosmetic 64B 256B ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นเงินที่เราหามาด้วยน้ำพักน้ำแรงตัวเองนะ <laughs> ซึ่งผมก็อดใจไม่ไหวละที่อยากจะเห็นแรคคูนแม่งทำงานเนี่ย เร็วกว่านี้นะได้ปะ7 นาที ไป ฮ่าฮ่า12 วิสุดท้ายครับทุกคน และครูเราก็จะทำงานละ3 2 1 ได้เวลาฮีโร่ฮีโร่ไปแล้ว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 เดินเข้าฟาร์มไปแล้วทุกคนเดินเข้าฟาร์มไปแล้วเอามาแล้วเอามาแล้วบึ๊บโอ้โห โอ้โห ไปแล้วตัวแรกไปแล้วตัวแรกตัวแรกเอากลับมาให้เราแล้วโอ้ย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  มึงโอ้ยโอ้ย เอ้ย โอ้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 ยโอ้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 ยตายกูตาย โอ้ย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 ซอยคอยแน่ ซอยโอ้ยโอ้ยโอ้ยหนีแม่งต้องหนีแรคคูนครับตอนนี้โอ้ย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  โอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย อะไรวะเนี่ยเอ้ย เอ้ย โอ้โอ้ โอ้ กว่าจะทำงานครบทุกตัวครับแม่งเบียดเราแม่งเกือบออกทะลุแมปทีนี้เรามาดูผลประกอบการกันดีกว่าฮ่าฮ่าและนี่คือสิ่งที่เราหามาด้วยน้ำพักน้ำแรงตัวเองอยู่ไหนอะโอ้ ข้างล่างนี่สินะ1 2 3 4 5 6 7 8อุ้ย โอ้โหแม่งความรู้สึกมันแบบมันอิ่มเอมใจนะทุกคนคือมันมาจากต้นเล็กๆที่เราทำในตอนแรกแล้วค่อยๆติดทีละบัฟ ทีละบัฟทีละบัฟตั้งแต่บัฟศูนย์จนถึงณปัจจุบันเนี่ย แล้วเราก็ได้เก็บเกี่ยวมันด้วยมือตัวเองอีกครั้งหนึ่ง ก็ราคาต้นฉบับเนี่ยอยู่ที่27 trillion ครับแรคคูนเอามาแล้วก็จะอยู่ที่ What the fuck แรคคูนมัน dupe มามันราคาไม่ตกเลยหรือไงเฮ้ยมันไม่ตกเลยคือมัน dupe มาผมนึกว่ามันจะตกเหมือนตอนแรกที่เข้าใจคือมัน dupe มามันไม่ตกเลยนะเนี่ย27 trillion ดังนั้นขายไปเลย ตึ้งอันเดียวก็อยู่แล้วผมว่าอันเดียวผมก็ โอ้ย 30,000 B นี่มันอะไรกันเนี่ยผมว่าแค่นี้ผมก็มีเงินให้ใช้ยันชาติหน้าแล้วนะดังนั้นผลที่เหลือผมจะไม่ขายครับแล้วผมก็จะเอาตัวยืนทิ้งไว้ในเซิร์ฟพักใหญ่ๆด้วยเพื่อปั๊มเจ้าดอกอันนี้นะ ถามว่าเพื่ออะไรเพื่อแจกคนดูนั่นแหละดังนั้นเนี่ยใครที่อยากได้ honeysuckle นะครับผมไม่เอาสักบาทเลยไม่คิดตังเลยสักกบาทเดียวดังนั้นเนี่ยเพียงแค่คุณกดไลค์คลิปนี้ครับให้ถึง 1,000 ไลค์และก็ติดตามจากนั้นคอมเมนต์มาว่าเงินที่ได้เนี่ยคุณจะเอาไปใช้อะไรแค่นั้นก็เพียงพอแล้วนะครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือพิมพ์ชื่อตัวเองในเกมมาด้วยเดี๋ยวผมจะทำการใช้ตัวมิสเตอร์ดักเนี่ย add ไปครับและจะนำดอกไม้ honey เนี่ยดอกนี้เนี่ยไปมอบให้กับคุณอ่าฮะซึ่งผมก็จะเก็บเกี่ยวไปเรื่อยๆแหละครับงั้นใครอยากได้อย่าลืมคอมเมนต์มาถึงช่วงเวลาแห่งการคำนวณและแรคคูนเราส่วนใหญ่เนี่ยใช้ cooldown skill ของทุกตัวเนี่ยตีไปกลมๆ15 นาทีและเรามีทั้งหมด8ตัวทุกๆ15 นาทีเราจะได้รับรายได้27 trillion ดังนั้นเนี่ยเราจะตีเป็น1ชั่วโมงแล้วกันนะ1ชั่วโมงคือ60นาทีหารด้วย15นาทีเท่ากับว่า1ชั่วโมงเนี่ยแรคคูนเราเนี่ย จะทำการออกไปเก็บเกี่ยวทั้งหมด4ครั้งจำไว้นะเลข4ตั้งไว้ก่อน4ครั้งต่อ1ชั่วโมงและทุกครั้งที่ไปเก็บเกี่ยวเนี่ยเราจะได้27 trillion คูณ8ก็คือจะได้27 trillion เนี่ย8ดอกรวมเป็นทั้งสิ้น216 trillion อ่าฮะ1ครั้งเก็บได้216และจากนั้นเราก็เอา216ไปคูณด้วย4เท่ากับว่า1ชั่วโมงเนี่ยเราจะมีรายได้ถึง864 trillion หรือว่า864ล้านล้านนั่นเองนะครับถ้าตีเป็น B เนี่ยก็คือ 80,000 B นั่นเองและจากนั้นคูณ24ชั่วโมงไปเลย ถ้าหากว่าเราทิ้งไว้1วันเนี่ยนะครับเราก็จะมีรายได้ราวๆ 20,000 trillion หรือว่า 20,000 ล้านล้านนั่นเอง <laughs> โคตรเยอะเลย แล้วไม่ต้องถามถึงว่าทิ้งไว้นานๆทิ้งไว้7วันก็คูณ7ก็แสนกว่า trillion ดังนั้นเนี่ยผมบอกเลยว่าถ้าใครมีหัวเชื้อที่ดีเนี่ยไว้ใน ID รองหรือ ID อะไรก็ตามสักต้นหนึ่งแบบนี้เลยนะครับทุกคนก็จะมีเงินใช้ไปจนตายตายแล้วเงินก็ยังไม่หมดหมดแล้วก็ยังไม่ตายดังนั้นเนี่ยใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์มาละกันถ้าใครอยากได้ดอกไม้ก็อย่าลืมคอมเมนต์ทำการกิจกรรมนะครับแล้วไว้เดี๋ยวผม add ไปอ่าฮะเหตุผลใครเข้าตากรรมการแล้วแบบฟังแล้วมันพึงพอใจแล้วแบบหูบานเนี่ยเราก็จะ add ไปมอบดอกไม้ให้กับคุณสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกระทืบไลค์คลิปนี้ด้วยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าอยากให้ทำอะไรคอมเมนต์มา